ได้แปดเส้นละ ข้างละแปดเส้น แล้วก็สิเอามาเป็นโต อันนี้เป็นฝา เฮานับหมู่แล้ว แล้วเฮามาจอดกันว่าหมู่มันท่อกัน แล้วเฮาก็มาจอดกัน มันก็สิเข้าลายกันพอดี สุดท้ายมันก็เป็นลายเดียวกัน ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการก่อกระติบข้าว ก่อกระติบข้าว กระติบข้าวเฮาก่อใส่ตอกแปดเส้น แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ใส่หก แต่ว่าของเฮาใส่แปด แปดเส้นเด้อพี่น้อง ก่อแปดเส้น วิธีก่อนี่ก็ก่อแบบเดียวกันนี่แหละ สานลายสอง คันแม่นสิสานกองข้าวลายใดก็ต้องสานลายสอง วิธีก่อนะ เฮาได้ตอกแปดเส้นละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อมาก็ตอกสานก็ใส่แปดเส้นคือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอกสานก็ใส่แปดเส้นคือกัน ทีแรกเฮาก็ยกสองเส้นทั้งข้างนี่ แล้วก็ข้ามมาสอง มายกสองเส้นทั้งกลาง เป็นซี้ บัดนี้เส้นที่สองเฮาก็ปะไว้เส้นหนึ่ง มายกสองเส้น ถัดมา แล้วก็ข้ามมาสอง มายกสองเส้นนี้อีก ข้ามสอง ลอดสอง มันจะอยู่แบบนี้ ต่อมา เฮามายกเส้นที่สาม ที่สี่ นี่ ปะสอง มายกนี่ แล้วก็มายกสองเส้นสุดท้ายพี่ จัดเข้ามา ข้ามสอง ลอดสอง แล้วก็จัดไว้เป็นคร่าวๆ ไว้ซะก่อน สิเป็นจั่งซี้ อีกเส้นต่อมาเฮาสิมายกสองเส้นทางข้างบัดนี้ สองเส้นทางข้าง โอ้ บ่ถืก เอามายกเส้นหนึ่งทางข้างบัดนี้ มายกเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็ข้ามมายกเส้นที่ทางกลาง อีกสองเส้น แล้วก็มายกเส้นทางขอกนี่อีกเส้นหนึ่ง สังเกตให้ข้ามสองลอดสองพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมายกสองเส้นทางขอกนี่บัดนี้ คือเส้นนี้มันลอดสองละ เส้นนี้ลอดหนึ่ง เส้นนี้ข้ามหนึ่ง เฮาก็ต้องยกไว้ให้มันข้ามอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้มันลอดสอง เฮาก็ยกขึ้นมาเลย นี่มันสิเป็นจั่งซี้ แล้วก็มายกสองเส้นถัดมานี่อีก นี่มันสิสับวางกันพอดี แล้วก็จัดเข้ามา ได้ห้าเส้น เฮาสิสาน เฮาสิก่อแปดเส้น เส้นนี้มันข้าม เส้นนี้ เส้นขอกนี่ข้ามสองแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาต้องเอามันลง เส้นนี้ลอดสอง เฮาก็ต้องเอาขึ้น เส้นนี้ข้ามหนึ่ง เฮาก็ต้องเอาข้ามอีกเส้นหนึ่ง เฮาสิจับถัดมาสิ จัดเข้ามา นี่มันสิเป็นลายของมัน ต่อไปก็สิถัดมานี่ บัดนี้สองเส้นขอกนี่ เส้นหนึ่งลอดหนึ่ง เส้นหนึ่งข้ามสอง เฮาก็สิกดลงไปสองเส้นขอก เฮาก็สิมายกสองเส้นถัดมานี่ แล้วก็มายกสองเส้นข้าง เส้นนี้ลอดสองแล้วเฮาต้องยกขึ้น เส้นนี้ลอดหนึ่งก็ยังเอาไว้ซะก่อน ให้มันลอดสอง ให้มีเส้นข้ามอีกเส้นหนึ่ง เฮาก็มายกเส้นถัดมานี่ แล้วก็มายกเส้นขอกนี่ นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดเส้นละ ข้างละแปดเส้น เฮาก็สิมาจัดตอกเข้าหากัน จัดตอกเข้าหากัน ตอกเฮาเส้นน้อย เวลาก่อมันก็สิจั่งซี้ล่ะ มันก็สิบ่ขึ้นหลาย มันก็สิเป็นไส้ตันน้อยๆ เฮาก่อไว้ 8 เส้น ข้างละ 8 เส้น จัดให้ได้ที่ บัดนี้เวลาเฮาสานนี่ เฮาสังเกตเบิ่งว่าเฮาสิสานไปมุมใด เฮาก็ต้องสานไปมุมนี้ เพราะว่าตัวนี้มันข้าม ตัวขอกนี่ข้ามเส้นหนึ่ง นี่ ต่อไปเฮาก็สิให้มันข้ามเส้นที่สอง ข้างนี้มันก็ข้ามคือกัน ข้างนี้ก็ข้าม สังเกตเบิ่ง เฮาสิสานไปทางนี้ พอเฮาก่อได้แล้ว บัดนี้เฮาสิสานบัดนี้ เฮาก็นำเอาไม้ตอก ไม้ตอกที่เฮาเตรียมไว้ มาแทกเข้าหากัน เอาส้นมา เอาส้นมา เอาส้นมาติดกัน มันก็สิพอดี บัดนี้เฮามาพับเคิ่ง เฮามาพับเคิ่ง เฮาก็กด เฮากดตัวนี้ลงจักหน่อย ให้มันเป็นรอย รอยขนาดนี้ แต่ว่าบ่ให้หัก ให้มันเป็นฮอยขนาดนี้ เพื่อว่าเฮาสิสานตัวนี้ มันสิได้เสมอกัน สิได้เคิ่งกัน เฮาค่อยๆ เฮ็ด อย่าให้มันหัก นี่เฮาก็กดๆ ไว้ ให้มันสิได้พอส่ำนี้ เฮาก็นั่นกัน มือจุ่มน้ำ ตัวช่วย เวลาสานเฮาก็ยกสองข้ามสอง จัดเข้า ข้างนี้ก็คือกัน ยกสองเส้น แล้วก็ยกสองเส้นทางหน้า วางตอกลงไป ตัวนี้หม่องพับเคิ่ง หม่องไม้ตอกเฮาพับเคิ่งนี่ก็ เฮาก็เอามาไว้ให้มันอยู่จุดมุมนี่พอดี เฮาจัดขึ้นมาหม่องพับเคิ่ง เอามาไว้มุมนี่พอดี เฮาก็จัดเข้า สานแบบนี้ไปเรื่อยๆ
มันโทรบอกเพิ่นโลด มันเหลือของเขาสองสอบ มันเสียให้มันบ่เหลือพอ เขา
พอเฮาสานขึ้นมาได้ประมาณนี้ เฮาก็มาถอดตอกที่เฮาก่อนี่ออก ข้างละแปดเส้น สอง สี่ หก แปด ตอกที่เฮาก่อนี่เฮาถอดออก เพราะว่าเฮาบ่ได้แทกกัน มันบ่คากัน สี่ หก แปด นี่เฮาไปหักพับแล้วก็ค่อยมาสานใหม่ บัดนี้เพื่อป้องกันบ่ให้มันไหลออก เฮาก็เอาน้ำใส่ตัวช่วย เอาตัวช่วยใส่ ใส่บ่หลาย ใส่ปลายๆ มันนี่แหละ ใส่ไว้เพื่อบ่ให้มันไหลออก บ่ให้มันตูดออก แล้วเฮาก็สานต่อไป สานคือเก่า จัดเข้า อย่าลืมมือ มือจุ่มน้ำ มือเฮาสิไปจับน้ำ เพื่อว่าสิให้เวลามาจับตอกมันสิได้เหนียว มันสิบ่ได้มื่นออก แต่ว่าเฮาบ่เอาน้ำใส่ บ่เอาน้ำหดหรือบ่จุ่มน้ำ แต่ว่าเฮาเอาแค่มือจับน้ำ แล้วมาจับตอก ส่ำนั้นก็พอ เฮาบ่ให้ตอกเปียกจนเกินไป คันเวลาตอกเปียกเกินไป เฮามาสานแล้วมันแห้งแล้วมันสิห่าง เฮาเอาส่ำนี้ เอาแค่มันบ่ไหลออกก็พอ หม่องเฮาพับตอก เฮาสิมาไว้มุมนี้พอดี มันสิคากันพอดี สานไปเรื่อยๆ พี่น้อง สานไป ยกสอง ยกสองนี่ก็เป็นสี่เส้น ก็จัดเข้า ข้างนี้ก็คือกัน จับสอง ก็จับสอง มันสิเป็นข้ามสอง เอาหม่องเฮาพับไว้นี่มาใส่มุมเคิ่งกลางแล้วก็จัดเข้า สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอพุ้นล่ะ จับสอง ข้างหน้าก็อีกสอง สิออกมาเป็นจั่งซี้ ซุมที่เฮาสานแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้ เนี่ย มันก็สิข้ามกันไปเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เรียงไป เรียงไป ข้างนี้ก็คือกัน จนกว่าสิพอนับ จนกว่าสิพอหมู่ที่เฮาเอาไว้ อันนี้ฝามัน อันนี้เป็นฝา 60 หมู่ หมู่หนึ่งก็ 2 เส้น เฮานับหมู่ หมู่ละ 2 เส้น เฮานับหมู่ หมู่ละ 2 เส้น นี่ 2 เส้น นับ 60 คู่ เนี่ย ได้ฝา ตัวนี้เฮาสิสานได้ให้มันได้ 58 คู่ 58 หมู่เนี่ย นับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ไปแบบนี้ แล้วก็สิเอามาเป็นโต อันนี้เป็นฝาพี่น้อง ก็สานต่อ จะสุดท้ายสี่เส้น เนาะ เวลาเฮาสาน เฮาสานเบิดตอก ยังบ่เบิดดี แต่ว่าเฮาคิดว่ามันน่าสิพออยู่ เฮาก็ใส่น้ำไว้บ่ให้มันถอยออก ต่อมาเฮาก็สินับ เฮานับหมู่ซะก่อนบัดนี้ เฮาก็สินับหมู่ว่าแต่ละข้างมันได้จักหมู่ พอเฮาสานไว้จั่งซี้ เฮาคาดว่ามันสิพอหรือบ่พอ เฮาก็นับเบิ่งซะก่อน แล้วเฮาก็สิมา บ่พอเฮาก็สานใหม่ คันมันพอแล้ว คันมันเกินเฮาก็เอาออก คันมันพอแล้วเฮาก็เอาพอดีเลย เฮาสิเอา 58 หมู่แต่ละข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 58 58 หมู่พอดี ข้างนี้ได้ 58 ข้างนี้ก็ต้องได้ 58 คือกัน พอเฮานับหมู่แล้ว เฮาก็สิเอามาจอดกันบัดนี้ เฮานับหมู่แล้ว แล้วเฮามาจอดกันว่าหมู่มันท่อกัน แล้วเฮาก็มาจอดกัน เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ จอดกัน เอาจอดกันเข้าแบบนี้ เฮาก็จับ จับสองมือ เฮาก็ยกปลายทั้งลุ่มนี่ เฮาก็ เวลามันอยู่จั่งซี้ เฮาก็ยกเส้นจ่งไว้สอง เอาเส้นนี้วางลงไป เอาข้างนี้วางลงไปหนึ่ง ให้มันข้ามสองพอดี มันก็สิเป็นการข้ามสองพอดี แล้วเฮาก็จับยู้เข้าหากัน เวลาเฮาจับยู้เข้าหากัน มันก็สิเป็นลายเดียวกัน แล้วเฮาก็ เส้นที่แรกเฮาก็ต้องเอาข้ามสอง นี่ เส้นนี้ข้ามสองไป เส้นนี้วางก็สิข้ามสองคือเก่า วางเส้นที่สามเข้าไปก็ข้ามสองคือเก่า วางเส้นที่สี่ไปก็ข้ามสอง เพราะว่าสองอยู่กับนี่ จัดเข้ามา จัดเข้ามาหากัน จัดเข้ามาหากัน มันก็สิได้ลายกันพอดี ให้ลายมันเข้าหากัน แล้วมันสิเป็นลายของมัน มันสิเป็นลายเดียวกัน ทีนี้เฮากะจับตัวนี้ก็ให้มันเหลือสองเส้น เอาเส้นนี้วางลงไป ลอดลงไป มันสิข้ามสองไป คันจับเส้นหนึ่งให้มันถืกสอง เส้นต่อไปมันก็สิข้ามสอง ข้ามสองไปคือกัน นี่ มันสิเป็นจั่งซี้ ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงไปเส้นหนึ่ง พอยกขึ้นมาเบิดมันก็สิเข้าลายมันพอดี เป็นลาย ลายมันสิ เฮาก็สิจับเข้ากัน จับลายเข้ากัน เวลาเฮากดเข้าไปหากัน มันก็สิแล่นเข้าหากัน ปลดเข้าหากัน มันสิแล่นเข้าหากันพอดี มันสิเป็นลายเดียวกัน บัดนี้เฮาก็ พอข้างนี้มันได้แล้ว เฮาก็มาอวยข้างนี้ อวยข้างนี้ อวยข้างนี้ก็อวยมาคือกันนี่ล่ะ บางเทื่อกล้องก็อาจสิบ่จับบ่ได้ชัดเจนปานใด เพราะว่ามันบ่มีผู้ถ่ายให้ มันถ่ายเอาเอง อันนี้มันลอดสอง อันนี้เส้นนี้มันลอดหนึ่ง เฮาก็ต้องเอาให้มันลอดอีกเส้นหนึ่ง นี่ มันสิเข้าลายพอดีเลย นี่ มันสิเป็นจั่งซี้ นี่ มันสิเข้าลายกัน เข้าลายกัน ลายนี่มันก็สิมานี่ ลายนี่มานี่ พอเส้นนี้มันบ่ทันเข้าลาย เฮาก็มาจับให้มันเข้าลาย เฮาก็ปลดลงไป มันสิข้ามสอง เฮาจ่งไว้มันสองเส้นนี่ เฮาปลดลงไป ปลดลงไป เส้นสุดท้าย เฮาก็จับขึ้นมาเทิง นี่ มันสิเข้าลายกันพอดี ลายมันก็สิมาหากัน บัดนี้เฮาสิเอากลับบัดนี้ เฮาสิเฮ็ดลายแล้วมันสิเป็นลายสุดท้ายบัดนี้ นี่มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ ตัวนี้มันข้ามอยู่หั่น ตัวนี้ก็ดึงขึ้นมา เฮาก็ปล่อยตัวนี้ลงไป ดึงตัวนี้แล้วคือขึ้นมาปล่อยตัวนี้ลงไป ดึงขึ้นมาปล่อยลงไป ดึงหนึ่งปล่อยหนึ่ง ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเส้นหนึ่งลงไป ขึ้นมาเบิดสู่เส้น มันก็สิมาเข้าลายกันพอดี เวลาจอด เวลาจอดกระติบข้าว มันสิเป็นจั่งซี้ มันก็สิเข้าลายกันพอดี สุดท้ายมันก็เป็นลายเดียวกัน บ่รู้ว่าหม่องใดจอดหม่องใดบ่จอด มันสิเข้ากันพอดีเลย หลังจากเฮาจอดแล้ว จอดแล้วเฮาก็สิมาสานไส้ตัน สานลายสองนอนนี่ขึ้น ข้างละสองลายพี่น้อง สานขึ้นข้างละสองลายคือไปกลับ สานไปแล้วก็สานกลับมา เพื่อว่าเฮาสิเพิ่มไส้ตัน เพิ่มลายสองนอนนี่ให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้มันอยากน้อย มันอยากน้อย เฮาก็เลยสิสานให้มันเพิ่มให้มันขึ้นจักหน่อย ให้มันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง แต่ว่าให้ข้ามสอง นี่แหละ ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง แต่ว่าข้ามสอง สานลายสองไส้ตัน ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง ยกขึ้นมาเส้นหนึ่ง วางลงเส้นหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้นมา ก็เฮ็ดจั่งซี้ละไปตลอด วิธีสานไส้ตันมัน ลายสองนอน มันก็สิเข้าลายกันพอดี ออกมาแบบนี้ แล้วก็สิสานไปจั่งซี้เรื่อยๆ ยกหนึ่งวางหนึ่งนี่แหละ สำหรับวิธีสานไส้ตัน สานตั้งแต่เริ่มก่อจนตะพองจอดแล้ว แล้วก็มาสานไส้ตันเพิ่ม ก็สิออกมาประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปสานตกกาบ สานลาย ลายสองยืน ลายอำเวียนสองข้าง ข้างหนึ่งสานลายอำเวียน ข้างหนึ่งสองลายสองยืน สิเป็นกองข้าวลายสองยืน ข้างหนึ่งเป็นอำเวียน ข้างหนึ่งเป็นสองยืน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็รอเบิ่งคลิปอีกต่อไปต่อเนื่องกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ